6 กุมภาพันธ์ 2568 ครับ ดวงเกณฑ์ 12 ราศี วันนี้ดวงใครต้องแก้ ดวงใครต้องเสริม ดวงใครดี นะครับ วันนี้เราจะมา รับชม รับฟัง ไปพร้อมๆกัน นะครับก็ในวันนี้นะครับผมอาจารย์เก้กายะอนันต์เปิดสายยานแห่งนคราชนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาใช้ไพ่กายะอนันต์ นะครับในการพยากรณ์นะครับถึงดวงเกณฑ์ชะตากรรมทั้ง 12 ราศีในวันที่ 6 นี้นั่นเอง นะครับเรามาดูกันครับว่าดวงใครจะเฮงดวงใครจะปังดวงใครจะต้องแก้ดวงบ้างดวงใครดีบ้างในวันนี้ นะครับ นะก็ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ อาจารย์เก้กายานันท์เปิดสายยานแห่งนคราช เอาละครับเรามา รับชมกันนะครับว่า จะมี ราศีใดบ้างนะเอามาครับเริ่มราศีแรกครับ ราศีแรกครับขึ้นมาเป็นราศีเมษนะครับ มาเป็นนาคพบรัก นาคพบรักครับชาวราศีเมษนะวันนี้นะคุณกำลังจะได้รับสิ่งที่ดีคุณกำลังจะได้รับความรัก เด่นมากสำหรับความรัก ชาวราศีเมษครับในวันนี้นะคุณจะได้มีรักที่สุขสมหวังสุขสมใจนั่นเอง ไม่ว่าคุณจะหมายตาหมายใจผู้ใดเอาไว้ คุณนะครับ จะมีเกณฑ์ได้คู่ครองที่สมใจและคนคนนั้นที่คุณหมายตาหมายใจจะใช่เนื้อคู่ของคุณ นะครับและก็ท่านใดนะครับที่กำลังเป็นโสดกำลังสละโสดท่านใดที่กำลังมีเหตุเลิกลาหย่าร้าง กำลังจะได้กลับมารักกันเองนะครับก็ขอให้ชาวราศีเมษโชคดีครับ แหมนะครับเปิดมาใบแรกนะเราก็ได้ รับ ความรักกันเลยนะครับเป็นไพ่นาคพบรักนั่นเองครับ นะครับราศีต่อไปครับเป็นชาวราศีพฤษภ โอ้เรามาดูกันครับจากความรักแล้วชาวราศีพฤษภมาเป็นนาคสมสู่ คำว่านาคสมสู่ครับเปรียบเสมือนกับ ความรักเปรียบเสมือนกับการสมสู่การได้อยู่คู่ครองกันการได้อยู่เป็นคู่กันนั่นเอง ชาวราศีพฤษภครับวันนี้นะท่านใดนะครับ แม้สองเรื่องนี้สองราศีนี้มากับความรักล้วนๆเลยนะครับท่านใดนะครับที่กำลัง นะครับละหองละแหงกับแฟนก็มีโอกาสจะได้พบ กลับมาพบกับความ ใหม่ก็คือรักใหม่ นะครับแต่คนเดิมนะและที่สำคัญครับท่านใดที่กำลังอยากมีบุตรมีธิดานะครับมีลูกเนี่ย กำลังจะได้รับ ความสุขสมใจ นะครับคุณกำลังจะมีลูกนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับความรักในช่วงนี้กำลังสุขสดใสแฮปปี้นะครับแต่ก็มีอีกเรื่องหนึ่งสำหรับชาวราศีพฤษภ ต้องระมัดระวัง คำว่าสมสู่คืออะไรครับ การ คบหลายคู่ นะครับการคบซ้อนคบหลายคู่อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะเพราะคำว่านาคสมสู่คือสมสู่ นะครับบ่งบอกถึงเครื่องหมายทางเพศเลย นะยังไงก็เอาใจช่วยขอชาวราศีพฤษภโชคดีครับ ต่อไปครับเป็นชาวราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนขึ้นมาเป็นนาคแผลงศร คำว่านาคแผลงศรเปรียบเสมือนกับการพุ่งการเพ่งเล็ง นะครับการพุ่งเป้าหมาย ที่จะกระทำในสิ่งที่เรานั้นมีความคาดหวังให้เกิดความสำเร็จนั่นเองในวันนี้ชาวราศีเมถุนคุณกำลังจะได้รับความสำเร็จความโชคดีในชีวิตเกิดขึ้น นะครับส่งผลทำให้ชีวิตในตอนนี้นะครับเป้าหมายที่วางเอาไว้เป้าหมายที่เล็งเอาไว้จะไปถึงอย่างแน่นอนเอาใจช่วยชาวราศีเมถุนครับ นะครับในตอนนี้นะครับผมอาจารย์เก้กายะอนันต์เปิดสายยานแห่งนคราชนะครับ วันนี้นะครับผมมาพยากรณ์โดยใช้ศาสตร์เจ้าปู่ไพ่กายะอนันต์และท่านใดนะครับที่มีความประสงค์จะเช็คดวง จะพยากรณ์ดวงดูดวงแบบละเอียด ทักเรามาได้เลยครับที่กายะอนันต์ทุกช่องทางในวันนี้นะครับทักมาได้เลยนะครับนะ เอาละครับราศีต่อไปครับ ราศีต่อไปเป็นชาวราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎครับมานะครับ โอ้โหขึ้นมาเป็นนาคทรัพย์อุดมสมบูรณ์คำว่านาคทรัพย์อุดมสมบูรณ์บ่งบอกครับวันนี้นะ ชาวราศีกรกฎครับ ไม่ว่าคุณจะหยิบจะจับจะทำอะไรจะลงทุนสิ่งใดก็ตามวันนี้คุณจะสำเร็จคุณจะมีโชคคุณจะมีลาภคุณจะมีเงินและสิ่งที่คุณตั้งใจเอาไว้ว่าจะลงทุนนั้น มันจะก่อเกิดเนื้อเงิน นะครับอย่างแน่นอนให้ผลมีกำไรนะครับนะมีกำไรอย่างแน่นอนเอาใจช่วยชาวราศีกรกฎครับ เอาละครับราศีต่อไปครับเป็นชาวราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์ครับขึ้นมาเป็นนาคเล่ห์เหลี่ยม คำว่านาคเล่ห์เหลี่ยมในวันนี้ครับเปรียบเสมือนกับการมีเล่ห์เหลี่ยม ให้ระมัดระวังนะครับชาวราศีสิงห์นะวันนี้ระมัดระวังคนหลอกลวงคนไม่จริงจังคนไม่จริงใจคนมีเล่ห์เหลี่ยมกับเรา นะครับ ในวันนี้นะไม่ว่าจะทำอะไรทำสิ่งใดก็ตาม ไม่ว่าจะทำอะไรทำสิ่งใดก็ตาม วันนี้ครับ จะมีคนเข้ามาและหลอกให้เราตายใจ นะครับสังคมณปัจจุบันนี้นะครับมันก็อยู่ยากคนดีคนไม่ดีปะปนกันนะครับพิจารณาในวันนี้ให้ดีจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของใครในวันข้างหน้าเอาใจช่วยชาวราศีสิงห์ครับ ราศีต่อไปครับเป็นชาวราศีกัน ชาวราศีกันครับได้หยิบคำพยากรณ์ขึ้นมาแล้วครับเป็นนาคเดินทางไกล คำว่านาคเดินทางไกลเปรียบเสมือนกับ ความสำเร็จในการเวลาที่จะมาถึงนี้ กำลังจะสิ้นสุดการรอคอยแล้ว กำลังจะได้รับความสำเร็จแล้วนะครับสำหรับชาวราศีกันนะนาคเดินทางใกล้เปรียบเสมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างที่รอคอยมาจากอดีต กำลังส่งผล ให้เกิดความสำเร็จความเจริญความก้าวหน้า นะครับในระยะเวลาอันใกล้นี้ชาวราศีกันคุณสำเร็จในสิ่งที่หวังอย่างแน่นอนครับ นะครับก็ในวันนี้นะครับผมอาจารย์เก้กายะอนันต์เปิดสายยานแห่งนคราช นะครับวันนี้นะครับผมได้นำ ศาสตร์แห่งเจ้าปู่คือไพ่กายะอนันต์นะครับ นำมาเผยแพร่ให้กับทุกท่าน นะครับและ ที่สำคัญครับท่านใดที่มีความประสงค์จะเช็คดวงดูดวงแบบละเอียดแบบเจาะลึกสามารถติดต่อเรามาได้เลยที่กายะอนันต์ทุกช่องทางครับ นะครับราศีต่อไปครับเป็นชาวราศีตุล เรามาดูกันครับชาวราศีตุลขึ้นมาเป็น นาคผจญศัตรู คำว่านาคผจญศัตรูครับ บ่งบอกถึงการสู้รบปรบมือบ่งบอกถึงอุปสรรคบ่งบอกถึงปัญหา ชาวราศีตุลครับวันนี้นะคุณกำลังมีปัญหาเข้ามา ล้อมรอบด้านเลย นะครับกำลังมีอุปสรรคเข้ามานะครับหรือถ้าเป็นไปได้นะครับวันนี้นะวิธีทางแก้นะครับสงบจิตสงบใจใครพูดอะไรก็ตามยิ้มพยักหน้าอย่าสร้างศัตรูเด็ดขาด เพราะวันนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะสร้างศัตรูและจะส่งผลถึงอนาคตทำให้คุณทำอะไรก็ลำบากไปด้วยนั่นเอง นะครับยังไงวันนี้เอาใจช่วยชาวราศีตุลครับ ราศีต่อไปครับเป็นชาวราศีพิจิกโอ้ชาวราศีพิจิกขึ้นมาเป็นนาคบันดาลโชคลาภหรือว่าบันดาลทรัพย์นั่นเอง บ่งบอกว่าชาวราศีพิจิกในวันนี้คุณกำลังจะมีโชคลาภคุณกำลังจะโชคดีไม่ว่าคุณจะหยิบจะจับจะทำสิ่งใดก็ตามในวันนี้เงินจะวิ่งเข้าหาทุกทิศทุกทางจนส่งผลให้คุณวันนี้มีเงินมีโชคลาภได้หยิบจับเงินก้อนใหญ่ในวันนี้นั่นเอง นะครับชาวราศีพิจิกคุณกำลังมีเกณฑ์โชคดีครับ นะครับต่อไปครับเป็นชาวราศีธนู เอาละครับเรามาดูกันครับโอ้โหชาวราศีธนูครับขึ้นมาเป็นนาคแปลงกายเป็นปลาไหลเผือกคำว่าแปลงกายเป็นปลาไหลเผือกบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงบ่งบอกถึงทิศทางในขณะนี้ครับชาวราศีธนูดวงเกณฑ์กำลังมีการเปลี่ยนแปลง กำลังมีการโยกย้ายตำแหน่งงาน กำลังมีการไหลลื่นโฟ นะครับไม่ว่าคุณโยกย้ายตำแหน่งงานคุณจะไปอยู่ที่ไหนจะไปอยู่ที่ใดก็ตาม จะบังเกิด ความโชคดีในวันนี้นั่นเอง นะครับสำหรับชาวราศีธนูในวันนี้นะครับกำลังมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เข้ามา และเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีด้วยนะครับเอาใจช่วยชาวราศีธนูครับ นะครับในตอนนี้นะครับผมอาจารย์เก้กายะอนันต์เปิดสายยานแห่งนคราช วันนี้ผมได้ใช้ไพ่กายะอนันต์ซึ่งเป็นศาสตร์แห่งเจ้าปู่ องค์บรมครูพญาศรีอนันตนาคราชนะครับมาพยากรณ์ให้กับทุกท่าน ครับและในวันนี้นะท่านใดที่มีความประสงค์จะเช็คดวงดูดวงแบบละเอียดสามารถติดต่อเรามาได้เลยที่กายะอนันต์ทุกช่องทางครับ นะครับราศีต่อไปครับเป็นชาวราศีมังกร ชาวราศีมังกรครับขึ้นมาเป็นนาคคู่มิตรสหาย คำว่ามิตรสหายเปรียบเสมือนกับกัลยาณมิตรเปรียบเสมือนกับเพื่อนที่ดีเปรียบเสมือนกับคนรอบกายที่ดีกับเรา ในวันนี้ครับชาวราศีมังกรครับ คุณจะไม่โดดเดี่ยวคุณจะไม่เดียวดายคุณจะมีคนอยู่ข้างกาย ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวไม่ว่าจะเป็นเพื่อนไม่ว่าจะเป็นแฟนภรรยา หรือบุตรธิดา เขาจะไม่ทิ้งคุณเขาจะไม่ทอดทิ้งคุณในขณะที่คุณกำลังตกระกำลำบาก ในวันนี้ชาวราศีมังกร คุณกำลังจะได้ โชคดีจากคนรอบข้างจะได้รับความโชคดีจากคนรอบข้างเอาใจช่วยชาวราศีมังกรครับ ต่อไปครับเป็นชาว ราศีกุม ชาวราศีกุมวันนี้ครับขึ้นมาเป็นนาคหลับไหล หรือว่านาคนิทรา บ่งบอกว่าวันนี้ครับชาวราศีกุมนะ ไม่ว่าจะทำอะไรในวันนี้นะก็จะยังไม่บังเกิดผล คนรอบข้างจะยังไม่เห็นคุณค่า จะยังไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่เราได้ทำได้รังสรรค์ในสิ่งที่ดีมอบให้สำหรับทุกคนในวันนี้ดวงเกณฑ์ของชาวราศีกุมยังหลับไหลอยู่ถามหาโชคลาภโชคลาภก็ยังไม่มา ครับยังไงก็เอาใจช่วยชาวราศีกุมสู้ๆนะครับอดทนฝ่าฟันด้วยสติปัญญาเอาใจช่วยขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีครับ ต่อไปครับเป็นชาวราศีมีน ชาวราศีมีนวันนี้ขึ้นมาเป็นนางนาคร่ายเสน่ห์ คำว่านางนาคร่ายเสน่ห์เปรียบเสมือนกับการร่ายเวทมนต์คาถาทำให้คนหลงรัก ทำให้คนชอบทำให้คนนิยม วันนี้ครับคุณจะต้องเด่น ในเรื่องของการสร้างโปรไฟล์ นะครับสร้างโปรไฟล์ทำให้ตัวเรามีเสน่ห์ได้ นะครับถ้าเรามีเสน่ห์บ่งบอกถึงการที่จะได้เป็นที่รักของทุกคนไม่ว่ายักษ์มารอินทร์พรหมเทวดามนุษย์ รักคุณในวันนี้ นะคำว่าร่ายเสน่ห์คุณจะต้องมีเสน่ห์มากๆทำตัวให้มีเสน่ห์อย่าทำตัวเศร้าหมองนะครับวันนี้ชาวราศีมีนเอาใจช่วยครับ เอาละนะครับก็ในวันนี้นะครับ นะผมอาจารย์เก้กายะอนันต์เปิดสายยานแห่งนะครับ วันนี้ผมได้ใช้หลักวิชาการ ไพ่กายะอนันต์ซึ่งเป็นศาสตร์แห่งเจ้าปู่พญาศรีอนันตนาคราชมาพยากรณ์มาทำนายทายเกณฑ์ให้กับทุกท่านในวันนี้นะครับท่านใดนะครับที่มีความประสงค์จะเช็คดวงดูดวงแบบละเอียดสามารถติดต่อเรามาได้เลยที่กายะอนันต์ทุกช่องทางและท่านใดนะครับ ที่กำลังดู สีแดงสีฟ้านะครับอย่าลืมติดตามบ้านทรัพย์อนันต์สตูดิโอนะครับ และเราจะมีดวง12ราศีอยู่ในบ้านทรัพย์อนันต์สตูดิโอที่สีแดงนะรายการเกี่ยวกับสายยานพญานาคโดยมีผมอาจารย์เก้พี่ลาล่าโปงลางซอนนะครับและ น้องโบกายะอนันต์เป็นพิธีกรและจะมีบทสวดดีๆอยู่ในสีแดงบ้านทรัพย์อนันต์สตูดิโอด้วยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับผมอาจารย์เก้กายะอนันต์เปิดสายยานแห่งนาคราชดวงเกณฑ์ทั้ง12ราศีนี้จะเป็น guideline เป็นทิศทางนำทางให้เกิดความเชื่อมั่นสำหรับทุกท่าน ในวันนี้ขอให้ท่านโชคดี ล่ำลากันก่อนครับสวัสดีครับ